สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอลเซเว่นเอ็มครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับวันนี้จะมีอยู่ สี่ คู่ สี่ มุมนะครับสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นไวคาริกาฟินแลนด์ครับ เอฟ ซี ฮากาครับพบกับ อีเวสเทมเปเร่ครับในเวลาห้าทุ่มตรงครับคู่ต่อมาครับโรมาเนียซูเปอร์ลีกครับโบโตซานีครับพบกับ เอฟ ซี โอเตรุกาลติครับผมในเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับคู่ต่อมาเป็นสวีเดนออสเวนคานครับฮัมบาบี้พบกับ ไอ เอฟ เค โกเตบอกครับผมในเวลาเที่ยงคืนตรงครับคู่สุดท้ายนะครับไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกฮาฟนายอดูครับพบกับ เอช เค โคปาโวสครับผมในเวลาตีสองสิบห้าทีครับโอเคครับขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball เซเว่น เอ็ม ครับสามารถดูวิเคราะห์ดูดวงดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับหากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับ Ball เซเว่น เอ็ม ด้วยนะครับผมไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผมสำหรับคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลไวคาริก้าระหว่าง เอฟ ซี ฮาก้าพบกับ East West Tempere เกมที่สิบห้าแล้วนะครับผลงานการเจอกันล่าสุดนะครับเกมล่าสุด East West Tempere เปิดบ้านถล่มไป ห้าต่อศูนย์ ครับในการเจอมา เอฟ ซี ฮาก้าไม่ชนะมาสามเกมติดต่อกันเสมอสองเกมแพ้หนึ่งเกมแต่ในสิบเกมล่าสุด เอฟ ซี ฮาก้าชนะห้าเกมเสมอสี่เกมแพ้หนึ่งเกมเพิ่งแพ้เกมล่าสุดมาเลยครับภาพรวม เอฟ ซี ฮาก้าเหนือกว่าพอสมควรเลยครับสวัสดีทางฝ่าย เอฟ ซี ฮาก้าครับกุนซืออย่างแอนดริวสมิธครับเกมนี้จะขาดยูโฮคิโร่ครับผมกองกลางที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามครับโอกาสจะตกเป็นของตูเรชิราครับลงเล่นแทนนอกจากนั้นจะเป็นตัวหลักอยู่กันครบเลยครับคาดว่าจะมาระบบสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับโดยมีหน้าเป้าอย่างโอลิเวอร์ไวท์คอยพักบอลและทำประตูเกมในวันนี้ครับถ้าที่ทางฝั่งอิสเวสเทมเปเร่ครับกุนซืออย่างยูนัสรันตาเนนครับผมจะขาดฟิลิเป้อัสเบเกรนครับผมที่บาดเจ็บยาวครับและยังไม่สามารถใช้งานของยูนาเวเตรี่ครับกองกลางที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามช่วยเกมในวันนี้ครับคาดว่าจะมาระบบสามต่อหนึ่งต่อสี่ต่อสองครับโดยมีกองหน้าคู่อย่างซานตูรีฮาราร่าครับผมแล้วก็บรูเป้เรียสกี้ครับคอยทำประตูเกมในวันนี้ครับฟอร์มล่าสุดนะครับ เอฟ ซี ฮาก้าอันดับที่หกเกมล่าสุดเปลี่ยน เอ เอฟ เค มาริฮามถล่มไปสามต่อศูนย์ครับฟอร์มล่าสุดชนะสองเกมเดียวกันภาพรวมฟอร์มยังพอไหวครับชนะห้าเกมจากแปดเกมเกมในบ้านเสมอสองเกมเดียวกันแต่ในลีกในบ้านยังไม่แพ้ใครหกเกมติดต่อกันโดยที่ชนะถึงสี่เกมจากหกเกมครับ ยู เอส เทมเปเร่ครับอันดับที่สี่ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่ม เอช เจ เค เฮชิงกิมาสามต่อศูนย์ครับฟอร์มล่าสุดไม่แพ้ใครมาสามเกมเดียวกันแต่เสมอถึงสองเกมเกมเยือนไม่แพ้ใครมาหกเกมติดต่อกันแต่ไปเยือนเนี่ยทีมหัวตารางแต่ก็ไม่เคยชนะเลยครับเกมรุกยังโหดอยู่ครับยิงประตูได้สิบสามเกมติดต่อกันครับในน้องเกมนี้ครับเจ้าบ้านกลับมาชนะได้ครับความมั่นใจเต็มเปี่ยมแม้ช่วงหลังเจ้าชนะไม่ได้เหมือนเมื่อเจอกันครับแต่เกมนี้เปิดเกมรุกเต็มที่ครับทีมเยือนเล่นได้ดีครับเกมเยือนไม่แพ้ทีมหัวตารางเลยครับเกมนี้มารับเราสวนกลับที่อันตรายเกมรุกเนี่ยยิ่งยิงได้ต่อเนื่องครับเกมก่อนเปิดบ้านถล่มเจ้าบ้านเกมนี้ไม่ง่ายแน่ครับคาดว่าโอกาสเสมอกันสูงมากครับสกอร์ได้ครับเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับฟันธงครับรองเจ้าบ้าน เอฟ ซี ฮากาไม่น่าแพ้ครับสักครู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลโรมาเนียดีก้าวันครับระหว่างโบโตซานีพบกับ เอฟ ซี โอเตรุการาติเกมที่หนึ่งครับผลงานเจอกันล่าสุดนะครับ เอฟ ซี โอเตรุการาติเปิดบ้านชนะไปสองต่อศูนย์ครับในการเจอกันมาโบโซตานีชนะสามเกมเสมอสองเกมแพ้สองเกมสูสีกันมาเลยครับถ้าที่ฝั่งโบโซตานีครับจะไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับคาดว่าจะมาบวกสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับโดยมีเอนโซโรเปชครับดาวยิงจากอาร์เจนสไตน์ครับออกสตาร์ทยืนเป้ารัสกอร์เกมในวันนี้ครับถ้าที่ฝั่ง เอฟ ซี โอเตรุการาติครับผมไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาแต่อย่างใดครับคาดว่าจะมาบวกสี่ต่อสามต่อสามโดยมีเฟรเดริกมาเชียอาเนสกูเซวิสแล้วก็ รัชวานตนาชาครับเป็นสามประสานในแดนหน้าในการผลิตสกอร์เกมในวันนี้ครับฟอร์มล่าสุดนะครับโรซานีอันดับที่เก้าเกมล่าสุดศึกกระชับมิตรไปเยือน เอส วี จี เรชินัลชนะสามต่อหนึ่งครับฟอร์มล่าสุดชนะสองเกมเดียวกันในบ้านชนะหกเกมจากเก้าเกมฟอร์มก็พอใช้ได้ครับแต่ช่วงท้ายฤดูกาลก็แพ้เยอะครับเกมเยือนเกมนี้นะครับ เอฟ ซี โอเตรุการติอันดับที่สิบเกมล่าสุดศึกกระชับมิตรไปเยือนมาซารอก เอฟ ซี ถล่มไปสี่ประตูหนึ่งครับฟอร์มล่าสุดชนะสามเกมเดียวกันชนะห้าเกมจากแปดเกมเกมเยือนก่อนปิดฤดูกาลนี้แพ้สองเกมติดต่อกันเลยทีเดียวครับในน้องเกมวันนี้ครับเจ้าบ้านอุ่นเครื่องมาดีชนะรัวๆครับความมั่นใจเต็มเปี่ยมเกมนี้เปิดเกมรุกเต็มที่ล้างแค้นเต็มที่แน่นอนครับทีมเยือนอุ่นเครื่องมาดีเหมือนกันครับเกมนี้คาดว่ามารอเกมสวนกลับมากกว่าครับเจ้าบ้านเนี่ยโบโตซานิเจอกันในบ้านไม่เคยแพ้เลยครับเกมนี้คาดว่าเจ้าบ้านน่าจะเบียดชนะไปได้ครับจากทีมเยือนเนี่ยเล่นได้เกมเยือนไม่ค่อยดีในช่วงหลังครับสกอร์ที่ห้าครับโบโตซานีชนะสองประตูหนึ่งครับฟันธงครับโรซานีครับสักครู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลออสเบนคานระหว่างฮัมบาบี้พบกับ ไอ เอฟ เค โกเตบอกครับผมเกมที่สิบสี่แล้วนะครับเกมล่าสุดนะครับรายการศึกกระชับมิตรฮัมบาบี้เนี่ยเปิดบ้านแพ้หนึ่งประตูต่อสามครับในการเจอกันมาฮัมบาบี้ไม่เคยชนะได้เลยครับสามเกมเดียวกันในรายการนี้เป็นทางการเก้าเกมล่าสุดเนี่ยฮัมบาบี้ชนะห้าเกมเสมอสี่เกมไม่เคยแพ้เลยครับถ้าที่เราฝั่งฮัมบาบี้ครับไม่มีปัญหาตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดครับคาดว่าจะมันบวกสี่ต่อสอง สามต่อหนึ่งครับโดยมีหน้าเป้าอย่างเดนิชกูดไล่ล่าสกอร์เกมในวันนี้ครับถ้าที่ทางฝั่ง ไอ เอฟ เค โกเตบอกครับผมมีผู้เล่นบาดเจ็บถึงสี่รายด้วยกันครับอย่างตาติอาสโยฮัสสันครับแล้วก็อาบานอสมูนชอลลี่อาบูดาเช่ซาราอูแล้วก็สุดท้ายครับสุไลมานอับดุลลาฮีครับผมครับว่าจะมันบวกสี่ต่อสามต่อสามโดยมีสามประสานในแดนหน้าอย่างโทมัสชานโตสกุสตาฟนอรินแล้วก็ออสการ์แพทเทอร์สันครับผมฟอร์สุดนะครับฮัมบามี่อันดับที่ห้าเกมล่าสุดไปเยือน จี ไอ เอส เสมอไปศูนย์ประตูศูนย์ครับเสมอสองเกมเดียวกันแต่เกมรับในบ้านยังดีอยู่ครับในลีกชนะสองเกมเดียวกันเกมในลีกในบ้านชนะห้าเกมจากหกเกมในบ้านแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับ เอ เอฟ เค โกเตบอกอันดับที่สิบสามเกมล่าสุดไปเยือน ไอ เอฟ เค วานาโมแพ้ศูนย์ประตูสองครับฟอร์ล่าสุดไม่ชนะใครมาเก้าเกมจากสิบเกมเกมเยือนไม่ชนะสี่เกมติดต่อกันเกมเยือนแพ้สองเกมเดียวกันในลีกเนี่ยเยือนแพ้สามเกมจากสี่เกมฟอร์มไม่ค่อยจะดีเลยครับโดยเฉพาะก่อนหน้านี้ก็แพ้มารัวๆเลยแนวโน้มเกมนี้ครับเจ้าบ้านฮัมบามี่เปิดเกมรุกใส่เต็มที่แน่นอนครับเจอกันในเกมทางการไม่เคยแพ้เลยครับในบ้านเนี่ยแข็งแกร่งมากแพ้แค่หนึ่งเกมนอกนั้นชนะรวดเลยครับทีมเยือนทีมเยือนเจ็บเยอะครับแถมเกมเยือนก็แพ้มาตลอดเกมนี้ตั้งรับหวังเสมอดูทรงน่าจะยากครับเกมนี้คาดว่าเจ้าบ้านอัดยับแน่ครับสกอร์ที่ครับฮัมบามี่ชนะสามต่อหนึ่งครับฟันธงฮัมบามี่ชนะครับส่วนคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกไอซ์แลนด์ระหว่างฮาฟยานอดูพบกับ เอช เค โคปาวกครับผมเกมที่สิบสี่แล้วนะครับเกมล่าสุดนะครับ เอช เค โคปาวกเนี่ยเปิดบ้านแพ้ไปศูนย์ต่อสองครับในการเจอมาสิบเกมล่าสุดฮาฟยานยอดูครับชนะหกเกมเสมอหนึ่งเกมแพ้สามเกมฮาฟยานยอดูครับผมเหนือกว่าเยอะพอสมควรเลยครับฟอร์ล่าสุดครับฮาฟนาฟยอดูครับผมอันดับที่ห้าเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอ เค เอ อาคูเรดี้หนึ่งประตูหนึ่งครับฟอร์มล่าสุดเนี่ยหกเกมล่าสุดในลีกชนะสองเกมเสมอสามเกมแพ้หนึ่งเกมเกมลุกเล่นได้ดีครับยิงไปแล้วเจ็ดเกมติดต่อกันเกมในบ้านเนี่ยไม่แพ้ใครมาสี่เกมติดต่อกันครับ เอช เค โคปาวกครับผมอันดับที่สิบครับเกมล่าสุดไปเยือนอัคคเนสแพ้ยับศูนย์ประตูต่อแปดครับฟอร์มล่าสุดเนี่ยแพ้สองเกมติดต่อกันเกมรับยอดแย่ครับหกเกมเสียถึงสิบเก้าประตูครับเสียไปแล้วเนี่ยสิบสามประตูติดต่อกันครับแพ้ห้าเกมจากแปดเกมอยู่ใน โซนตกชั้นครับแนวโน้มเกมวันนี้ครับเจ้าบ้านจัดเกมลุกพับสนามเล่นแน่นอนครับแพ้เยอะแพ้จะเสมอเยอะแต่เกมลุกเล่นได้ดีครับทีมเยือนเนี่ยแพ้มารัวๆเลยครับเกมรับเนี่ยรั่วสุดยอดครับเกมนี้คาดว่าหวังรับหนึ่งคะแนนแต่ก็ไม่น่ารอดครับเกมนี้เจ้าบ้านอาจจับแน่ครับสกอร์เดียครับฮาฟนาฟยอดูถล่มไปสามต่อศูนย์ครับฟันธงครับฮาฟนาฟยอดูชนะไม่ยากครับโอเคครับสการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับหากใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจผู้ผมด้วยนะครับการวิเคราะห์ในวันนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับสวัสดีครับผม